กุญแจสู่ชัยชนะคือการจดจำความหมายของการต่อสู้ให้ขึ้นใจ และปฏิบัติตามกลยุทธ์อย่างถูกต้องเพื่อปลดปล่อยพลังที่ไม่อาจต้านทานได้ ด้วยพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งและความร่วมมือร่วมใจอย่างแน่นแฟ้นของเหล่าสหาย จึงทำให้เราชนะไปทั่วสารทิศ นายพล Gorou แห่งกองทัพต่อต้านเกาะวัตซาซุมิมาช่วยแล้ว จัดทัพ ทุกคนบุก ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ นี่คือชัยชนะที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือของเธอและฉัน